หน่อไม้ ว้าดหน่อไม้เพิ่น หน่อไม้กิมซุง
ตัดออกไปเลยนะที่ลูกน้องสูงๆตัดออกไปเลย
ป้าเอาตัดเอาปลายมันพุ่นน่ะพี่น้องเอ๋ย
ตัดออกไปเลย
ยาวเบิดแล้วค่ะจนว่าสิเอาบ่ได้แล้ว ห่านลงมา
เดี๋ยวขอไปใช้บุญก่อน
ห่านลงมา เอาสัตว์ขึ้นมาอึบ
ไม่กิ้งคือลงมาอีกแล้ว กิ้งคือลงมา
ผู้ไหนพวกนี้ มาเด้อพี่น้องมาเอาหน่อไม้ไปแกง มึง เจ้าห่านกัน นั่นมันลงมาซะก่อนจังมาห่อนเอา ก็นะ ป้าดเราปล่อยให้มันยาวจนว่าพี่น้อง นะ เจ้าของเพิ่นปล่อยให้มันยาวจนว่าบ่มี